เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องเกมเมอร์นะครับกับเกม Ark Survival F ที่ 2 นะครับกับ map Scorched Earth นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับก็ part นี้เนี่ยผมจะทำในส่วนของการสร้างบ้านให้เสร็จนะครับแล้วก็หาตัวอะไรจับเนาะผู้ชมซึ่งผมได้ทำการเพิ่ม mod upgrade station มาแล้วนะครับผู้ชม นี่ก็พิมพ์อัพไปเลยแล้วมันก็จะเจออันนี้ สองอันนี้นะครับ นี่แล้วก็เรียนรู้มาเลยนะครับแล้วก็ craft ในตัวได้เลยนะอันนี้นี่ไง craft ในตัวได้นะครับ แต่ มันใช้เหล็กธรรมดาแล้วก็หนัง เหล็กธรรมดาแล้วก็หนังเหล็กธรรมดาเอามา นิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะอะไรมากโอเคใส่กลับไปใหม่ อันนี้ก็บ้านหลังเล็กๆหลังนึงนะครับก็ไม่ได้ใหญ่เลยมากนะ ก็จะทำเป็นบ้านชั่วคราวไปนะครับ upgrade station เนี่ยวางข้างนอกก็ได้นะถ้าจะอัปเกรดเนี่ยเราก็แค่ใส่ ไอ้อันนี้เข้าไปนะครับแล้วก็กดตรงนี้ นี่มันจะขาดประมาณนี้นะครับก็ขาดไม้เหล็กแล้วก็หนัง ไม้เหล็กหนังอะแล้วใส่ไป นี่มันก็จะอัพเป็นแบบนี้นะแล้วก็อัพไปเรื่อยๆเห็นปะ ทีนี้มาขาดหนังหนังผมหมดแล้วนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะเราก็ได้ pickaxe ที่แบบแรงขึ้นแล้วนะครับผู้ชม เนาะ ข้างหน้ามีเสือนะครับเสือเวลเท่าไหร่84โอเคเดี๋ยวตัวนี้ผมจับเลยนะครับ เอื้อ โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง เออ โคตรแรงโคตรแรง โคตรแรง โอ้โหเสือแม่งแรงจัดเลยผู้ชม โอ้โหขึ้นนิดเดียวเองกับวันเนี้ย เฮ้ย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 อันนี้ไข่อะไร ช่างเถอะไม่เก็บนะครับ เอาแค่เสือพออยากได้เสือ มึงไม่เกี่ยวดิเอ้ย ไอตัวข้างหลังอ่ะไม่เกี่ยวดิเทเลเบิร์ดอ่ะ ดีนะผมวิ่งเร็วกว่ามันอ่ะ อะไรอ่ะ Warden นะครับมี Warden ด้วย โอ้ยเสียง Warden นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นเสือ sabertooth นะฮะเอ้ย มันยังมาอีกตัวอยู่เหรอฮะ ตัวนี้ผมไม่อยากเอาไอ้เหี้ยเอ้ย เอาอันนี้คาโน่แบบยังไม่ค่อยเต็มวัยนะ <coughs> นี่ผมเอาตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมล่อมาก่อนนะฮะ โอเคเราก็ใส่เนื้อเข้าไปนะครับผู้ชม ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้โหแล้วแม่งเวลเยอะด้วย จะเห็นกูปะเนี่ย โอเคมันไม่เห็นนะครับผู้ชม รอดนะรอดรอดรอด ทีนี้เราก็มาดูเสือเลยตัวนี้ไม่ต้องมายุ่งนะครับมันตัวเล็กนะตัวนี้ ไซเบอร์ทูธ อ๋อ Sabertooth นะครับพูดผิด นี่ Sabertooth Saddle โอเคครับตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งมันตามมากันเลยตามมาตามมา โอเคเดี๋ยวให้มันไปตีตัว อื่นเลือด 6,000 นะครับตัวนี้ รีเลือดเร็วอยู่แสดงว่าเป็นตัว mod นะฮะ ถ้าเป็น Official เนี่ยจะรีเลือดช้านะผู้ชม โอเคงั้นตามมาเลยโอ้โห ตัวนู้นเป็นนกเทพนะครับ เป็นนกอะไรไม่รู้นะโอ้โหโคตรเท่เลย แต่ผมจะให้มันไปตีเทานี่ดากอนนะครับเอ้ยตีคาโน่ดีกว่าคาโน่เลือดน้อยแล้ว โอ้ยวิ่งอย่างไวเลยครับผู้ชม ตีเรียบร้อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปมา95เวล น้ำหนักครับไปก่อนตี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  โอ้โหทีเดียวครับจุดยอด แม่เราได้เสือโหดแล้ววันนี้ทีนี้เราก็แค่ต้องการขี่มัน หนังแล้วก็เหล็ก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้แล้วครับผมทีนี้เดี๋ยวผมขออัพของด้วยแล้วกันนะฮะขออัพขวานกับ pickaxe ก่อนนะครับใส่เหล็กใส่หนังแล้วใส่ไม้เข้าไป นี่อัพไปทั้งคู่เลยนะครับชิปอ่ะใส่เข้าไป นี่ เรียบร้อยโอ้โหระดับสูงสุดแล้วครับตอนนี้ crossbow นี่ต้องเอาไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ด้วยอ่ะใส่เข้าไป เรียบร้อยเรียบร้อย ต้องการ เหล็กกับไฟเบอร์เพิ่มอ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเค metal หมดโอเคไม่เป็นไรนะครับได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวเราไปตาม ล่าหา airdrop กันเลยนะครับผู้ชม แต่ก่อนอื่นผมขอเอา speed costume หน่อยได้ไหม200พอนะครับ200แบบ training ก็ใส่เข้าไปอ่ะประมาณนี้ครับนี่ก็ขี่ได้นะครับ ง้อ โคตรไว ลุยกันเลยดีกว่านะครับลุยกันเลย แมงป่องเหรอมาให้หมด มาให้หมดมาให้หมดไอ้พวกเนี้ยมาให้หมด นี่มันนกอะไรก็ไม่รู้ครับตีไปก่อน เฮ้ยตียากตีเย็นจังวะ กระโดดตบไม่ได้เหรอ กระโดดตบ <laughs> แมวไล่นกครับผม เรียบร้อยโหได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ออกผจญภัยกันเลย ไอ้พวกนี้ฆ่าไปหมด เมื่อกี้โคตรเกลียดเลยไล่ตามผมอ่ะ ฮะ ไอ้ตัวนี้ก็ให้เนื้อน่องเยอะนะครับ นี่ โอ้โห ได้มา600 โคตรเยอะเลย นี่ ตอนนี้ก็แองคิโลฆ่าไปก่อน ข้างบนมี airdrop สีฟ้านะครับ โอเค ไว้ทีหลังนะ airdrop สีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวขอมาทางนี้ก่อน ตัวนี้ให้ organic polymer นะครับทุกคน นี่ โอเค ฟ้าแป๊บเดียว ไอ้นี่อะไร ฮะ ฮะ nameless ตรงนี้มี ไอ้เชี่ยเอ้ย Ripper โอ้ย ตัวนี้อันตรายครับ น่าจะเป็นRipper King นะ Ripper Queen ใช่ไหม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำการ ฝังไข่มาที่ตัวเราได้นะครับ ถ้าเราอยากได้ลูกมันนะ แต่ผมยังไม่อยากได้นะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเอาตอนช่วงแรกๆเนี่ยจะดีมากนะครับ แต่ว่า โอ้โห แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่านะ เพราะมันเวลน้อยอยู่นะครับ อันนี้คือผมปรับความคมชัดให้ละเอียดขึ้นนะครับ โอ้โห มึงกี่ตัวเนี่ย นะ มีกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวมันเยอะเกินไปละตรงนี้ กัดไป กัดไป กัดไปดิ เออ กัดไปดิ กัดไปดิ ยังลูกมึงจะออกหรือยัง ฮะ สีชมพูออกไหมครับ ไม่ออกว่ะผู้ชม อยากตายก็เข้ามา เออ ออกมา ออกมา เออ ดูดกู เยี่ยมนะครับ งั้นผมเอาลูก Ripper เลยแล้วกันนะ วันนี้ จึกแทงเข้าไป เออ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ถ้ามันฝังลูกแล้วเนี่ย มันจะไม่ตีเรานะครับผู้ชม โอเค เราก็ต้องรอไอ้ เวลาข้างล่างเนี่ยหมดนะครับ เพราะว่าลูก Ripper จะออกมาตรงท้องเรานะครับผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องกลับบ้านด่วนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วนี่ไข่อะไรวะเนี่ย ปิโกมาแตก อ๋อเป็นไข่อัลฟา เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีดิ ไพมอลเฟียมันต้องใช้ไข่อัลฟาในการ ทำของอันนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วก็มี ไอตัวนี้ด้วย มันจะเข้ามาทำไม เป็นแรปเตอร์น้ำแข็งนะครับผู้ชม ทางขึ้นบ้านน่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละ นั่นน่าจะเป็นฝั่งนี้ ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหมหรือกูมาผิดวะ ผมน่าจะมาผิดนะผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับขึ้นทางนี้ก็ได้นะผมขอเอาของไปใส่ในนี้ก่อนนะฮะรู้สึกว่ามันเยอะเกิน ระหว่างรอนี่เดี๋ยวผมจะมาคราฟลูกดอกโหดกันก่อน ซึ่งลูกดอกระดับโหดเนี่ยมันต้องการในส่วนของ narcotic ด้วยนะครับแล้วก็ stone arrow อ๋อเรียนรู้มาแล้วนะครับแล้วก็ narcotic ก็เรียนรู้มาแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นของ mod Primal Fear นะครับก็ เรียนรู้มาก่อนก็ได้นะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็จะคือเป็นการ craft narcotic นะครับ ก็คืออันนี้ ต้องการเบอร์รี่ดำแล้วก็หนังเนื้อเน่านะครับ วิธีการ stack เนื้อให้ได้เยอะๆนะครับผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มีเนื้อไหนที่ใกล้ๆเน่ามั่ง นี่ใช่ไหมวิธีการทำเนื้อเน่านะครับเหลืออีก20วินะครับ วิธีการทำเนื้อเน่าให้ได้เยอะที่สุดนะครับผู้ชมก็กดมาที่กดคลิกขวาตรงที่เนื้อนะครับแล้วก็กด Spirit All นะครับ นี่ตรงนี้เลย ชึบมันก็จะสปิริตมาแบบนี้นะครับนี่ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าได้เนื้อเน่ากี่อันนะครับ ชึบได้มา269นะครับผู้ชมโอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ได้มาอีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็ stone arrow ใช่ไหมที่มันขาดก็จะต้องการไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ซึ่งไม่มีปัญหา เราก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาก่อน ครับสัก10ดอกก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องเอามาเยอะเกินนะโห1อันนี่แบบคือแบบต้องใช้ narcotic ประมาณ10อันเลยอะชึบนี่เราก็ได้ลูกดอกขั้นเทพมาแล้ว ก็ใส่เข้าไปนี่แบบนี้ ว้าสุดยอดเลยจะอัพ crossbow ต่อนะ ตอนนี้ผมคือแบบร้อนมาก crossbow นี่มันต้องการไฟเบอร์แล้วก็ต้องการไม้ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับเป็นระดับโหดไปเรียบร้อยไอ้นี่ต้องการหนังอีก หนังรู้สึกว่าจะมีเยอะมากนะ โหมีเป็นหมื่นเลยเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนเพราะว่าผมตอนนี้ผมแบบจะตายอยู่แล้ว ได้อีก2ดอกครับโอเค เดี๋ยวลงไปกินน้ำก่อนนะ โอ้โหโคตรร้อนเลยตรงนี้ กระโดดไปเลยนะครับ น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนต้องการน้ำ โอ้ย โคตรร้อนเลยนะผู้ชม แล้วก็คือแบบทำไม Ripper ผมไม่เกิดวะผู้ชมแปลกว่ะ Ripper ไม่เกิดนะ Ripper ในตัวผมอะคือแบบมันไม่ฟักวะ ปกติถ้าถึงอันเนี้ยมันต้องฟักไม่ใช่เหรอ ถึงเลข0น่ะ นี่ Terror Bird ฆ่าไปก่อน เอาตู้ก็พอนะ ตู้สำคัญที่สุด Nameless มาอีกแล้ว ไอตัวนี้ก็สำคัญ มันให้ organic polymer นะครับ อันนี้ดีมาก โคตรร้อนนะตรงนี้ แล้วก็มี โดโดเล็ก โดโดเล็กไฟอ่ะ ตัวนี้ก็อุ้ย แม่งอย่ามาใกล้ โอ้โห มึงกี่ตัวเนี่ย แมวครับ แมว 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 แม่ง ไม่เกิดให้ผม เฮ้ย มึงยังตามมาอีกเหรอ ฮะ เฮ้ย มึงมีกี่ตัวเนี่ย ไม่ได้ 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 ไม่เอานะครับ ไม่เอา ไม่เอา ผมไม่เอา Ripper ละนะครับ มันไม่เกิด แต่ผมต้องการอันนี้ นี่ Titanoboa Venom แล้วก็ต้องการ organic polymer นะครับ สองอย่างนี้ผมโคตรต้องการเลย เฮ้ย มันมี Ripper กี่ตัวเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห แล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะครับ โอ้โห ผู้ชม ผมอยู่ในดง Ripper ครับผู้ชม มึงมี Ripper กี่ตัวเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ตรงนี้อันตรายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเจอบอสปลาหมึก แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย เจอ Indominus Rex ธาตุโหดด้วยนะครับ ตรงนี้ โอ้แม่งตัวเต็มเลย โอ้โห แล้วก็ตรงนี้คือแบบปลาหมึกโคตรตัวใหญ่เลย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว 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 แม่งเอ้ย กูปรับรายละเอียดความรายละเอียดนี่เยอะเกินนะ ดูแบบ มันดูแบบลายตานิดนึงนะ โอ้โห มึงเยอะเกิน เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ ทางนู้นมี airdrop เดี๋ยวไปเก็บ airdrop ก่อนนะ airdrop สีม่วงด้วย โอ้โห ของโหดมาก เก็บมาก่อน โอ้โห เดี๋ยว คุณโดนตัวอะไรไม่รู้ตีเนี่ย ตอนนี้ผมต้องกลับบ้านด่วนเลยนะ อยู่ไม่ได้ตรงนี้ เฮ้ย แล้วผมได้ยินเสียงมังกร เฮ้ย น่าจะอยู่ข้างบนนะ ไอตัวนี้กูขอตีก่อนดิ ไม่ได้วะ ตีไม่ได้มันอยู่สูงอะ เราต้องกลับบ้านก่อน โอ้โห มังกร มันคือมังกรระดับเทพเลยนี่หว่าตัวนี้ เป็นเมกาดราก้อนนะครับ โอ้โห ดูดิ มีวงแหวนอยู่ข้างบนด้วยนะ แล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาแม่งหลงบ้านตัวเองซะแล้วนะครับ บ้าน โอเค น่าจะขึ้นฝั่งนี้นะ เนี่ยแหละ โอ้ย ไอ้แม่งมีโกเลมมาเกิด โอ้โห แม่งไปแป๊บเดียวแม่งมีโกเลมมาเกิดเยอะเลยว่ะ เนี่ยผู้ชม ล็อกโกเลม ก็นี่ตีไปก่อน ไม่รู้ว่าจะตีเข้าหรือเปล่านะ เฮ้ย ตีเข้าอยู่ โอเค ขอเอาตัวนี้ให้ตายไปก่อน พอตีแล้วเนี่ย เราก็เอา pickaxe มาขุดนะครับ ก็จะได้เป็น โอ้โห เยอะเลยนะ เป็นเหล็ก obsidian น้ำมันคริสตัล แล้วก็ถังสังกะสี ใช่ไหม หรือกำมะถันวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ของมาเยอะเลย ข้างบนก็อีกตัวหนึ่ง เติม damage เพิ่ม wyvern แม่งก็ตามกูมาอีก ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน ตาย ตายไปดิ ตาย เออ เรียบร้อย ตายนะครับ เรามึงอะไร อย่ามาเพ่นพ่านบ้านผม เจอเสียกัดหมดอะไอ้พวกเนี้ย มาดิ กลัวมึงที่ไหนแล้ว เสือผมโหดอยู่แล้วนะผู้ชม ไม่ต้องกลัว ก็ขอไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วกัน คือแบบเดินไม่ไหวเลย เมทัลนะครับ เราได้เหล็กมา300นะครับ แล้วก็ได้ metal alloy มาอีก เฮ้ย ดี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  อย่างนี้ดี เราได้เป็นไรเฟอร์มาด้วย เฮ้ย ดีนะครับ ดี แล้วก็เราได้ตู้มาอีก1อัน วางไว้ตรงไหนดีวะ <laughs> แม่งเต็มหมดแล้วนะ แล้วสงสัยเราต้องขยายบ้านนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ งั้นเราต้องวางอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมออกไปจับตัวฟาร์มเบอร์รี่ตั้งนี้สักหน่อยแล้วกันนะผู้ชม ผมไม่รู้นะว่าผมจะได้ตัวอะไรนะผู้ชม ในส่วนของตัวฟาร์มเบอร์รี่ แต่ว่าตอนนี้คือแบบจะเป็นลมแล้วนะผู้ชม เราต้องเอา เต็นท์ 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 หรือผมจะทำชุด อันนี้ดีวะ ชุดกันร้อนอ่ะ ก็คือชุดนี้ แต่ว่ามันต้องการของเยอะหน่อยนะ ซิก แล้วก็ไฟเบอร์อะ ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ก็เอามาให้หมดเลย ร้อย นี่ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมหิวน้ำอีกแล้ว โอ้โห แหมมันช่างลำบากจัง โอ้โห ดูภาพดิ ภาพนี่คือมัวหมดละเนี่ย ผมต้องไป ที่น้ำให้แบบเร็วๆที่สุดเลย เฮ้ย ตีมันดิ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่บินไปนู่นเลย เดี๋ยวมานี่ก่อน กูหิวน้ำ ขอไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวมันจะสลบอีกนะ น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน เฮ้ยอากาศช่างร้อนจังเลย นี่จุ่มน้ำไปเลย เรียบร้อยก็รอสักพักหนึ่ง แล้วปลามันเกิดเยอะจังวะ เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน โอ้กิฟฟินตัวนี้แม่งโคตรสวยเลยอยากได้ว่ะ แต่ว่าค่าสลบมันเยอะเกินนะท่านผู้ชม มีเสือมาเกิดอีกแล้วไม่เอาแล้วนะฮะเยอะแล้ว ต้องการซิกอยู่ในนี้ เรียบร้อยได้เต็นท์มาแล้วนะครับ นี่ก็เอาวางไปเลยจะวางตรงไหนก็ได้ฮะ จะเอาวางตรงนี้ก็แล้วกันนะ นี่ก็จะเป็นแบบ มีรูปโล่สีเขียวขึ้นมานะแบบนี้เลย ว้าวโคตรเท่งั้นวาง sleeping bag ก็ได้นะ เป็นยังไงวางได้ครับวางได้วางได้ แบบนี้เลยนี่ พักสักแป๊บหนึ่งนะผู้ชม นอนไปเลย นี่ก็นอนสบายเลยนะผู้ชม <laughs> นอนในเต็นท์นะ หน้าเหมือนจะหลับครับแต่ไม่ได้หลับนะมันยังลืมตาอยู่เนี่ย นี่สามารถพูดได้ด้วย <laughs> โอเคนะครับผมนี่ก็ คราวนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์ คือแบบได้ผจญภัยอะไรเยอะแยะเลย แต่ภารกิจวันนี้ยังไม่จบ เราต้องหาตัวอะไรจับอีก นิดนึงเอาเป็นตัวฟาร์มเบอร์รี่นะครับ ต้องการตัวฟาร์มเบอร์รี่ มีไหมเอ่ยแถวนี้ แบบนี้คือแบบว่าหาตัวยากๆอยู่นะ ผมจะเอาจิงโจ้ดีวะ แต่มันกินเห็ดแรงไงผมไม่รู้ว่าเห็ดแรงแบบนี้มันมีหรือเปล่า โอเคก็ลงมากันเลย โหด้านนู้นมีมังกร โอ้โหแล้วก็ริปเปอร์มาโผล่ข้างหลังกูแต่มังกรตัวนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรเราหรอกนะครับถ้าเราไม่ไปตีมันก่อน โหดูดิดูร่างมันโคตรใหญ่ก็นู่นมีมังกร มึงยิงโดนมังกรนะเอา แล้วตรงนี้มีมังกรอะไรก็ไม่รู้ด้วยครับเป็นมังกรบอส เลือด64ล้าน เดี๋ยวนี้ไอตัวนี้โหด นะครับเรายังไม่ยุ่งนะตัวนี้ จะว่าไปผมก็ต้องการโมเดลนะครับอยู่นะ โอ้โหเมื่อไหร่มึงจะหยุดตามกูเนี่ย ไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าอย่าไปยุ่งเลยตรงนี้มันเถื่อน โอ้โหกูจะมาหาตัวจับดีๆแม่งไม่ให้กู เดี๋ยว แล้วบ้านกูอยู่โคตรไกลเลย เราต้องวิ่งหนีก่อนนะตอนนี้เราไม่อยากสู้ โอ้ยมีไทโคริโอด้วยไอตัวนี้อยากได้ ไอตัวนี้อยากได้พอดี ผมเอาเสือก็ได้นะผู้ชม ยิงไปก่อน เป็นไงเป็นไงเป็นไง ก็รอแป๊บหนึ่งนะรอให้ค่าสลบมันขึ้นให้สุดก่อน ยิงไปอีกดอกหนึ่ง สลบไปยังมึงสลบหรือยัง เรียบร้อยสลบแน่มึงสลบแน่ เรียบร้อยครับสลบเรียบร้อย โหได้เสือมา2ตัวเลยวันนี้ แม่โชคดีเหลือเกินเทมเฮลเปอร์อะ ไว้ก่อน นี่ได้เสือมาแล้ว2ตัวเลย เรียบร้อยอ่ะตามมานะ โอ้ยไอตัวนี้น่าจะดุพอสมควรเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอา สรุปก็คือไม่ได้ตัวฟาร์มเบอร์รี่นะวันนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไว้สำหรับ part หน้าก็แล้วกันนะตัวฟาร์มเบอร์รี่ เพราะวันนี้เนี่ยก็อัดมาค่อนข้างนานละนะครับ ก็ตีมันไปก่อน ตี มึงอย่ายุ่ง damage เริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะผู้ชม ดูความโหดของมันดิ โคตรโหด เรียบร้อย ครับอันนี้ให้มันก่อน ร้อย damage เอาไปเพิ่มนะเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหโคตรโหดตัวนี้แม่ เราจะเดินทางกลับบ้านกันไปก่อน ตีไปก่อน เรียบร้อย damage โคตรแรง ไป เรื่อยๆไม่แม่งตามเลเวลอ่ะ ตรงนี้มีหีบเปล่าวะ หีบมีไหมเราอยู่นี่ เดินทับหีบดิเดินทับไอ้นั่นเลย ไม่ได้วะกูต้องไปเดินทับเองวะ ไม่เป็นไรเดินทับเองด้วย ก็เป็นอะไรไม่รู้ก็ได้เพิ่มมานิดหน่อย ว่าโอเคไม่ได้แย่นะ หมูป่าหมูป่าตรงนี้หมูป่า การ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย เยอะเลยตรงนี้ การ เรียบร้อย โอเคนะครับ นี่ก็โหด โหดทั้งคู่เลย สองตัวนี้ โอเคนะครับผมนะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 ฝั่งนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้ไม่ได้ ต้องหาที่ทำเลเหมาะๆ <laughs> ต้องจบคลิปที่ทำเลเหมาะๆนะครับผู้ชม งั้นมันไม่สวย ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอกลับอย่างนี้ก่อน โอเค เอาล่ะนะครับผม โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยก็ได้ทำการจับเสือ2ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวกินพืชเนี่ยผมจะมาไว้ part หน้าแล้วกันนะ โอเคนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ นี่ ง่ำง่ำ <laughs>